ม ราคาไม่กี่บาทครับเขาบอกส่งท่าพระจันทร์และวัดลาดนั่นไง เห็นไหมพี่วิษณุรู้จริง พี่วิษณุชัยรู้จริง นะฮะ คือ หากินกับวัตถุมงคลเช่าบูชาพระร้อยเดียวก็ไม่บูชาต่อไปจะหากินอะไรอีก นะครับคุณไทยขอนแก่นบอกไอเดียของใครบางคนนะฮะ คุณวิไลบอกกินหญ้ามากไปเลยคิดไม่ได้ นะครับ คือ คุณโสดก็พูดถูกว่ายังหากินได้นานถ้า FC ควายๆไม่เลิกกินหญ้า เอา สุดแต่ใจจะไขว่คว้าครับ ถ้าท่านคิดว่าสิ่งที่ท่านทำตรงนั้นเป็นบุญ ผมก็ห้ามท่านไม่ได้ แต่ถ้าท่านฟังผมแล้วเข้าใจ ว่า มันไม่ถูกต้องด้วยประการทั้งปวง นะครับการที่จะเอาพระจำนวนมากๆไปตั้งอยู่ในที่นา นะครับซึ่งไม่ใช่ศาสน สถาน ตรงนั้นบางที่ เป็นการบูชาลัทธิ บางอย่างงูผีบางอย่างซึ่ง ต่อไปมันจะเกิดความเสียหายกับพระศาสนา นะครับมันไม่ใช่ศาสนาพุทธ และไม่เรียกว่าพุทธพาณิชย์ด้วยนะครับมันเป็นการเอาความเชื่อความงมงายมาหากิน หยุดเถอะครับ ถ้าผมพูดตรงนี้แล้วมีคนไม่หลงกล มีคนไม่หลงเชื่อสักหนึ่งคนก็ถือว่าประสบความสำเร็จ นะครับไปทำบุญที่วัดเถอะครับ ยังมีวัดวาอารามที่ต้องการความช่วยเหลือ จากผู้ใหญ่ใจดี FC ผู้ใหญ่ใจดีที่มีใจเป็นบุญมีใจเป็นกุศล นะครับท่านสร้างพระไปถวาย ที่โรงเรียน ไปถวายอยู่ที่วัด หรือสถานที่ราชการอะไร ที่เขาควรจะอยู่ดีกว่า ไม่ใช่เอาไปเสริม เป็นเครื่องประดับอยู่ในที่นาใครบางคนให้มันดูเข้มขัง มีพระจำนวน100องค์10องค์20องค์แล้วดูเข้มขัง นะครับทำให้งูผีดูเข้มขัง เอาดีๆนะครับ พระพุทธองค์อยู่สูงกว่านะครับ รูปหล่อเคารพพระพุทธองค์พระพุทธเจ้าพระพุทธรูป ต้องอยู่สูงกว่าไอ้งูผีนะครับ ไปตั้งเตี้ยๆไม่ได้นะครับ คุณจะไปหารับประทานแบบนี้ไม่ได้นะครับ ทำไปทำมาพวกคุณจะกลายเป็นบาปนะฮะ การช่วยเตือนควายให้เป็นคนได้บุญ <laughs> ขอบคุณครับพี่ตุ๋ย คุณขวัญข้าวบอกว่าทำไมเนาะ FC คำพูดอะไรก็เชื่อหมด อันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับ นะคุณสุพันธ์บอกอิจฉาเขาโอ้ย อิจฉา288เด้อ คุณสุพันธ์ นะครับอิจฉา288อิจฉาทำไมอยู่อย่างเงี้ยดีแล้ว ผมได้อยู่กับครอบครัวอยู่กับความปกติเงี้ยดีแล้วไม่ต้องไปอกสั่นขวัญแขวน นะครับ ที่บางคนทำไม่ผิด แต่พอลิงทำผิด ขอโทษนะครับคนบางคนนั่นหมายถึงใคร ถ้าหาก เขา เปิดบริจาคบูชาเพื่อวัด ไม่ได้เอามาตั้งในบ้านส่วนตัวไม่ได้เอามา ตั้ง ประดับบารมีใครบางคนส่วนตัวอย่างเงี้ยอย่างนั้นไม่ผิดหรอก แต่อันนี้มีเซลแมนบางคนครับออกมาขายพระขายพระเสร็จเอาพระองค์นั้นกลับมาให้เจ้าของที่ที่ดิน มันตลกไหมฮะ เซลแมนเอาของมาขายขายเสร็จยกกลับไปตั้งกันให้เจ้าของเดิม เปรียบเทียบอย่างนี้ทุกคนคงจะเข้าใจ มีเซลแมนอ้วนๆโสโครกโสโครกหน่อย เอาของไปขายลูกค้า แล้วก็บอกลูกค้าว่าช่วยซื้อหน่อยนะ ซื้อเสร็จแล้วเสร็จปุ๊บ มึงก็เอามาตั้งกลับมาหาเจ้าของบริษัทเหมือนเดิม สรุปคือขายเหรอครับ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นการขอทานมากกว่า จริงๆเน้นที่ตรงไหนครับเน้นตรงจำนวนเงินไม่ได้เน้นตรงสิ่งของ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมเตือนตรงนี้ไม่ว่าคุณเกศรไม่ว่าจะเป็นพี่สุพันธ์ หรือแม้แต่ยาจกซู นะที่เข้ามาตรงนี้เนี่ย คือถ้าฟังผมแล้วเข้าใจก็เข้าใจแต่พี่ยาจกซูไม่เข้าใจตาลงตาร้อนอะไรเนี่ยคือผมเข้าใจ นะครับคุณจะรัก เทิดทูน ปานจะ กลืนกินกันอันเรื่องของคุณ นะครับแต่ผมเอาข้อมูลในความเป็นจริงไหมคุณได้รู้ว่า มันค้ากำไรเกินควร มันค้ากำไรเกินควรจริงๆ ถ้าเป็นการสร้างเพื่อถวายวัดจตุปัจจัยทั้งหมดถวายวัดโอเคอย่างนี้ไม่มีปัญหาครับ นะครับเพราะฉะนั้นคุณยาจกซู คุณสุพันธ์ คุณอะไรหลายๆคนเนี่ย ที่เข้ามาหาว่าอิจฉาตาร้อนอะไรไม่หรอกครับ เชื่อเถอะครับ ผมกินข้าวอร่อยกว่าเขาหลายร้อยเท่า ผมนอนหลับสนิทกว่าเขาหลายร้อยเท่า และอีกไม่กี่วันนี้นะครับ กระเป๋าเบาเขาก็งอกอ๋อโอเคกระเป๋าเบาเขาก็งอก นะครับ ฟัง ไม่มีใครไปอิจฉาคนที่ตกเป็นจำเลย288เข้าใจไหมครับ คือผมไม่มีความจำเป็นจะต้องไปตาร้อนอะไรผมอยู่ผมสบาย สบายสบายอยากจะไปไหนก็ไป ไม่ต้องอกสั่นขวัญแขวนคอยดู 2-3 วันสุดท้ายก่อนถึงวันตัดสินสิ ทุกท่านคอยดู2 วันสุดท้ายก่อนถึงวันตัดสินสิสติแตกแน่นอน รอบที่แล้วออกมาด่าเห็นไหมครับนั่งด่าครอบครัวผู้สูญเสีย ด่าแหลกไปหมดเลยด่าหยาบคาย นะ ไม่เหลือความเป็นคนบุญเลย มีจำเลยบางคนออกมาด่าครอบครัวบางครอบครัวทั้งที่ตัวเองอ้างว่าตัวเองเป็นนักบุญตัวเองเป็นคนที่ทำบุญเป็นคนที่ทำบุญทำกุศล แต่ด่าเขาเหยียดหยามเขาเหยียดหยามคนตาย เข้าใจไหมฮะ นะครับวันหนึ่งทุกคนจะ ได้รับรู้ตรงนี้ นะครับ ควายมันกินหญ้าแต่ก็ไม่เคยเห็นมันเดินเข้าไปในนาแปลงนี้เลยนะครับ แสดงว่ามันไม่โง่นะครับแต่คนที่ยังยอมให้พวกมันหลอกเอาเงินคนพวกนี้เรียกว่าอะไรดีครับยิ่งโง่กว่าควายอีกเวเลย ก็พูดง่ายๆคือควายฉลาดกว่า มึงเป็นน้องควายก็ได้วะอ้าว นะฮะ นะครับ ทุกท่าน คำว่าจำเลยเนี่ยมันเป็นคำปกตินะครับสำหรับคนที่ตกเป็น ผู้กระทำความผิดในคดีอาญาซึ่งอัยการ สั่งฟ้องหรือศาลประทับรับฟ้องเนี่ยเขาเรียกจำเลยหมด แต่ในชั้นตำรวจเขาเรียกผู้ต้องหา เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปเขาเรียกอะไร ไม่ต้องไปกระอักกระอ่วนใครมาเรียกจำเลยอุ้ยรับไม่ได้ ใครเรียกกูจำเลยกูไม่ยอม ใครเรียกกูจำเลยกูเจ็บใจ คนที่มอบตำแหน่งจำเลยให้กับคุณเนี่ยไม่ใช่พวกผม มันเป็นระบบกระบวนการยุติธรรมเขาบัญญัติศัพท์ตัวนี้ขึ้นมาโจทก์จำเลยพยาน เข้าใจไหมฮะ นะครับขอบคุณพี่สาริกาครับ คือระบบกระบวนการยุติธรรมกฎหมายเขาบัญญัติศัพท์ตัวนี้ขึ้นมา เขาบัญญัติศัพท์ เพราะฉะนั้นอย่าไปอายอุ้ยเอ้ย อุ้ยอย่ามาเรียกฉันว่าจำเลย ขอร้องผมอย่าเรียกผมว่าจำเลย นี่มึงบ้าไปแล้วนะ มึงบ้าไปแล้วนะ คดีทุกวันนี้ที่ขึ้นศาลเนี่ยที่ถูกประทับรับฟ้องไอ้คนที่นั่งอยู่ในห้องฝั่งจำเลยเขาเรียกจำเลยหมดเลยเขาไม่เห็นมานั่งหน้าอายแบบมึงเลย นะ เขาไม่ต้องมานั่งกระมิดกระเมียนอุ้ยอายเขิน ยังไม่ชินเหรอ ถูกเรียกมาเกือบ 2-3 ปียังไม่ชินเหรอเป็นจำเลยมาตั้งกี่คดีแล้วยังไม่ชินอีกเหรอ ถ้าไม่อยากเป็นจำเลยอย่าทำชั่ว มีทางเดียว ถ้ามึงไม่อยากเป็นจำเลยอย่าทำชั่ว อย่าทำผิดกฎหมาย ถ้าเมื่อใดมึงทำผิดกฎหมายคดีขึ้นสู่ศาลก็ต้องเรียกว่าจำเลยกูจะมาเรียกว่าพระเอกได้ยังไง คู่ความฝ่ายหนึ่งเรียกโจทก์ คู่ความฝ่ายหนึ่งเรียกพระเอก มึงมีไหมในโลกนี้ มึงกระทำความผิดแต่เขาเรียกมึงพระเอกมีไหมเนาะ มันไม่มี เขาไม่เรียกไอ้ชั่วก็บุญแล้วนะ เขาไม่เรียกไอ้ชั่วเขาไม่เรียกไอ้สาเลวก็บุญแล้วเขาเรียกจำเลยมันเป็นศัพท์ ทางกฎหมายโจทก์จำเลยพยาน เข้าใจไหม นะเพราะฉะนั้นจะได้ไม่แสลงใจ และโดยเฉพาะเวลาที่ถูกใส่อย่างเงี้ย มีกำไลโรเล็กซ์ อันใหญ่ๆ2อันติดกันในวันอ่านคำพิพากษาเนี่ยอย่าดิ้น อย่าดิ้น ยืนนิ่งๆฟังนิ่งๆอย่าโวยวายศาลไม่ยุติธรรมศาลไม่ยุติธรรมอย่าดิ้น ฟังอาจจะยกฟ้องก็ได้ คุณอาจจะได้อิสรภาพก็ได้ ผมก็ไม่รู้แต่กูเชื่อว่าโดน นะฮะ นะครับ นะกูเชื่อว่าโดน ทำไมผมถึงเชื่อว่าโดน หนึ่งวัตถุพยานมันเชื่อมโยงไปหาคุณ สอง พยานบุคคลมันกล่าวไปหาคุณ สาม ตัวคุณเองมีพิรุธ ความอะไรนะความจริงไม่จำเป็นต้องพูดเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นเพียงอะไรนะเขาใช้คำว่าอะไรนะ ตอนนั้นเขาใช้คำว่าอะไรนะ หลายอย่าง คุณเคลียร์เรื่องต่างๆไม่ได้เลย แล้ว ผมจะเชื่อได้ไงว่าคุณจะรอด แต่บังเอิญผมไม่ใช่ศาล ผมก็เลยมีความเชื่อมั่นจากความรู้ประสบการณ์และการที่ได้รับ เป็นคำอุทานโอ้โหไอ้เบื้อก นะมีคนบางคนบอกเป็นคำอุทานกูจะบ้าตาย นะทุกท่าน คือคิดไม่ออกอย่าพูดจะดูดีกว่า คือถ้าพูดไม่เป็นอย่าพูดจะดูดีกว่ามันไม่ อย่าไปโชว์ความโง่ ถ้าไม่เข้าใจความหมายอย่าพยายามเข็นประโยควลีออกมา มันกลายเป็นการขายความโง่ ขายขี้หน้าเข้าใจไหม นะครับเพราะฉะนั้นทุกท่านครับ ไอ้เรื่องที่เกิดขึ้นตรงนี้เนี่ยที่ออกมาเตือนภัยเนี่ยครับเตือนสติ FC ผู้ใหญ่ใจดีที่อาจจะ เขาเรียกอะไรอ่ะ นะครับ นะอาจจะ หลงเชื่อหรืออาจจะเป็นคนที่ใจบุญ นะฮะอาจจะเป็นคนที่ใจบุญสุนทานก็ขอให้ทำบุญด้วยความ เขาเรียกอะไร มีสติหน่อย มีสติหน่อย อย่าหน้ามืดตามัว ทำบุญให้ถูกที่ท่านจะได้บุญ ทำบุญให้ถูกคนท่านจะได้บุญ มีเด็กกำพร้ายากจน นะครับมีเด็กกำพร้ายากจนมากมายเหลือเกิน ที่รอความช่วยเหลือจากทุกท่าน ปัจจุบันนี้มีจำเลยบางคนรวยกว่าทุกท่านอีก พี่ๆเชื่อผมไหมมีคนบางคนรวยกว่าพวกเราอีก แล้วเขาต้องการความช่วยเหลืออะไรเหรอครับ นะครับมีรถมีบ้านมีที่มีทางมีเงินสดอยู่ในบัญชี นะครับผมถามหน่อยสิ ว่าเขาต้องการอะไรอีก แต่สิ่งหนึ่งที่เงินทองอาจจะซื้อไม่ได้ก็คืออิสรภาพ ความยุติธรรม นะครับอย่าหวังว่าเงินจะซื้อได้ถ้า นะครับ ทนายตัวจริงไม่แก่เลยครับ เคยเห็นผมเหรอครับ พี่ตุ๋ยเคยเห็นผมเหรอครับทนายคนไหนครับทนายไม่ได้หมายถึง อ๋อเดี๋ยว พี่ตุ๋ยที่อยู่ที่ไหนครับอยู่ที่ฝั่งลาวเปล่าครับเนี่ยอยู่ฝั่งลาวหรือเปล่าครับ แน่ๆเลย นะใช่ไหม ใช่ไหมพี่ตุ๋ยที่เจอกันที่คำม่วนป่ะครับ ใช่ไหม นะน่าจะใช่นะผมว่าใช่นะ <laughs> นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ย นะครับเพราะฉะนั้น สิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดผมไม่อยากจะให้ทุกคนคิด ว่ามันเป็นเรื่องของอะไรอ่ะ มันเป็นเรื่องของความ รู้สึกที่เราเหมือนกับทำไม คนบางคนที่ไม่รับกรรมสักทีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยอย่าท้อแท้ จงเชื่อ นะครับเชื่อในกระบวนการยุติธรรมจงเชื่อ ในเรื่องของบาปบุญคุณโทษ จงเชื่อมั่นว่าใครทำใช่จริงด้วย เดี๋ยววันหลังผมจะไปหาพี่อีกครับพี่เดี๋ยววันหลังผมจะข้ามไปเที่ยวไปหาพี่อีกครับพี่ตุ๋ย นะฮะ นะเดี๋ยวจะไปกินข้าวร้านพี่อ่ะ นะครับแหมยินดีครับพี่ที่ พี่ยังจำผมได้นะยังเข้ามาดูผมทุกรอบเลย นะครับ นะ ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ นะอ๋อโอเค มุนีพี่มุนีกำลังขึ้นอยู่นะฮะเพราะฉะนั้นคลิปนี้ผมเอาเท่านี้ก็แล้วกันเกือบ1 ชั่วโมงพอดีพอดีเปิดการมองเห็นด้วยฝากกดไลค์กดแชร์ดูโฆษณานะครับ ฝากทุกท่านด้วยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่ตอนเช้าๆ นะครับ เอารถทัวร์ไปลงช่องพี่มุนีได้เลยครับนะครับผมพูดมา1 ชั่วโมงแล้วก็พอประมาณ ย้ำนะครับค้ากำไรเกินควรครับและไม่เหมาะสม นะครับส่วนเรื่องอื่นไปรอลุ้นเอาวันที่20ไปดูเอาว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะสำหรับคืนนี้เอาเท่านี้นะครับท่านนะ ขอบคุณครับ นะครับบ๊ายบายนะฮะขอบคุณครับพี่ตุ๋ยครับที่คำม่วนนะฮะ ขอบคุณทุกท่านเลยขอบคุณพี่สาธิกาที่มอบติ๊กเกอร์นะฮะแสดงว่าปุ่มไม่เสียปุ่มสติ๊กเกอร์ผมไม่เสียนะครับใครอยากสั่งซื้อสินค้าปักหมุดอยู่ด้านบนนะครับ ใครอยากสั่งซื้อสินค้าปักหมุดอยู่ด้านบนนะครับ นะฮะอยากได้อะไรแอดมินเข้าไปเลย add เข้าไปเลยครับ add ไลน์นะฮะ นะครับ add ไลน์เข้าไปเลยนะครับ อ๋อยินดีต้อนรับนะครับโอเคครับพี่นะ โอเคงั้นคืนนี้เอาเท่านี้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย นอนหลับฝันดีครับ